นิยายเรื่อง หยุดฝันร้ายของนายอิงอุ่น ตอนที่สิบ ผมทำไม่เป็นหรอกครับ ผมรออิงกลับจากกินเลี้ยงอย่างกังวลใจ มันไม่ได้บอกผมว่าจะกลับยังไง แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันจะไปกินที่ไหน ผมเดินขึ้นลงหอชั้นสี่เป็นสิบรอบ แทบอยากจะโทรบอกให้พ่อมาบริจาคลิฟต์ให้ จนเมื่อผมเห็นอิงเดินฝ่าความมืดจากปากซอย โดยมีรถมอเตอร์ไซค์ขนาบข้าง ผมก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติ ไม่น่าจะใช่เพื่อนที่ตามมาส่ง เพราะดูเหมือนไอ้สองคนบนมอเตอร์ไซค์นั่นน่าจะเป็นแค่เด็กแว้นวัยมัธยม ผมอดเคืองไม่ได้ นี่ถ้าผมไม่มาเจอ ไอ้เด็กสองคนนั่นจะทำอะไรมันบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่พอเห็นท่าทีกลัวของอิงผมก็ใจอ่อน ไม่กล้าที่จะด่าซ้ำ กว่าผมจะข่มตานอนได้ก็เกือบจะตีสองละมั้ง จะให้นอนหลับง่ายๆได้ยังไง ในเมื่ออ้อมกอดผมมีเจ้าตัวนุ่มนิ่มอยู่แบบนี้ อยากชิป ผมได้กลิ่นแอลกอฮอล์อ่อนๆจากอิงตั้งแต่แรก แต่ไม่ได้ถามว่ามันไปกินเลี้ยงแบบไหนมา เพราะอย่างน้อยมันก็ไม่ได้เมาหนัก คงจะกินแค่นิดหน่อยเพราะให้อาหารอร่อย แต่มันจะรู้บ้างไหม ว่ากลิ่นตัวของมันในตอนนี้น่าจับฟัดจริงๆ แม่ แม่ ผมสะดุ้งตื่นเมื่อเจ้าตัวเล็กร้องลั่นห้อง ดูเหมือนจะฝันร้ายอีกแล้วสินะ ความทรงจำเกี่ยวกับแม่ของอิงเป็นยังไงกัน ทำไมมันถึงละเมอหาแม่ได้ทุกคืนขนาดนี้ ผมไม่ได้ทำแม่ ผมไม่ได้เป็นคนทำ ผมไม่ได้ฆ่าแม่ พ่อ อย่า นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินมันละเมอแบบหวาดกลัว อิงยกมือขึ้นปัดป้องตัวเองเหมือนมีคนมาทำร้าย เหงื่อเม็ดโตผุดขึ้นเต็มตามไรผมจนเปียกโชก ฝันบ้าอะไรกันทำไมถึงได้ร้องไห้ทั้งแกว่งแขนไปมาแบบนี้ อิง อิง ผมรีบปลุกอิงให้ตื่นจากฝันร้าย เพราะดูเหมือนครั้งนี้มันยาวนานและน่าหวาดกลัวกว่าทุกคืนที่ผ่านมา ปกติมันจะรู้ตัวตื่นขึ้นมาเอง แต่ครั้งนี้มันฝันนานนับสิบนาที ผมกลัวว่ามันจะเป็นอันตรายซะก่อน อิงสะดุ้งสุดตัว ยังดีที่ผมยังกอดมันเอาไว้แน่น ไม่งั้นคงดีดจนตกเตียงไปแล้ว ฝันอะไรวะ ทำไมถึงได้ละเมอขนาดนั้น ผมถาม อิงลุกขึ้นนั่งกอดเข่าเงียบๆ ผมลุกขึ้นตาม นายน่าจะไปหาหมอนะ นายฝันทุกวันเลย ทำเอาฉันนอนไม่หลับไปด้วย ขอโทษครับ อิงยกมือไหว้ขอโทษ ก่อนจะยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาลวกๆ นี่ฉันว่าฉันแก่กว่านายสองปีเองนะ ไหว้ซะรู้สึกเป็นรุ่นลุงเลย ไม่ได้ให้ขอโทษ ที่นอนไม่หลับเพราะเป็นห่วง ผมเอามือขยี้หัวมันอย่างเอ็นดู ผม ผมไม่ได้อยากฝัน อิงสะอื้น รู้แล้วว่าไม่ได้อยากฝัน ช่างเถอะ นอนต่อกัน ผมกลัวว่าอิงจะเพลียถ้าตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วไม่ได้นอนต่อ ส่วนผมน่ะชินแล้ว ไม่ค่อยได้นอนเท่าไหร่ เพราะติดเที่ยวตั้งแต่ตอนอยู่กรุงเทพ แต่พอมาอยู่ที่จันทบุรี ผมก็เป็นคนนอนเร็วขึ้น เพราะไม่มีเพื่อนออกไปเที่ยวไหน ผมจะอ่านหนังสือ เฮ้ย นี่ตีสามนะ จะอ่านทำไม นอนไม่หลับเหรอ ครับ อิงยอมรับแต่โดยดี อิง นายฝันร้ายแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณนินรู้ไหมครับ ว่าตลอดชีวิตของผมอะ ไม่เคยฝันดีเหมือนคืนนั้นเลย ผมพอจะนึกออกว่าคืนไหน เพราะอิงนอนยิ้มกอดผมทั้งคืน คงจะคิดว่าผมเป็นแม่ของมัน ทำไมล่ะ ผมเปิดโอกาสให้อิงได้เล่าออกมา ผมอยากฝันอีก ผมอยากฝันดีแบบนั้นอีก ผมไม่อยากฝันร้ายแบบนี้ อิงหลับตาลงอย่างเจ็บปวด ทำไมผมถึงรับรู้ความเจ็บปวดนั้นได้ อาจเป็นเพราะผมสงสารอิงละมั้ง ยิ่งมันบอกว่ามันฝันร้ายตลอดชีวิตผมยิ่งรู้สึกเศร้า และอยากจะปกป้องมันมากกว่าเดิม ผมจูบหน้าผากอิงไปหนึ่งครั้ง อิงมองผมตาแป๋ว น่ารักเสียจริงๆ เด็กดี ไม่ว่านายจะฝันร้ายหรือฝันดี แต่ต่อไปเนี้ย ถ้านายตื่นมา นายก็จะมีฉันอยู่ข้างๆนะ อย่ากลัวอะไรเลย ผมบอกอย่างอ่อนโยน นึกไม่ออกเหมือนกันว่าแค่ปลอบใจหรืออยากจะอยู่ข้างๆอิงทุกความฝันกันแน่ คุณนินครับ อิงยกมืออันสั่นเทาจับประคองที่แก้มผมทั้งสองข้าง แววตาที่คลอไปด้วยน้ำตานั้นกลับเหมือนกำลังยั่วยวนผมอย่างเหลือเชื่อ อืม อิง ผมเหมือนโดนสะกด จู่ๆอิงก็ยื่นปากเข้ามาจูบผมอย่างดูดดื่ม ผม อิงมองผมด้วยสายตาที่บอกว่า กำลังต้องการ และไม่ต้องพูดอะไรต่อให้มากความ ผมตอบสนองอิงด้วยการทิ้งตัวลงนอนและโน้มอิงให้ก้มมาประชิดก่อนจะกดศีรษะทุยให้แนบริมฝีปากลงประทับกับปากผม และใช้ลิ้นตวัดรัดกันภายในอย่างดูดดื่ม อยากทำเหรอ ผมถามเอาหน้าด้านๆ อิงหน้าแดง แต่ก็พยักหน้าหงึกๆ ผมกดหัวอิงให้ก้มลงมาจูบกันอีกครั้ง มือน้อยๆของอิงซุกซนกับเส้นผมนุ่มของผม เหมือนเป็นของเล่นที่สนุก ในขณะที่ปากก็ยังตอบสนองรสจุมพิตอย่างต่อเนื่อง ผมไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าไอ้เด็กดื้อที่เพิ่งเคยโดนผมกระทำเพียงครั้งเดียว จะมีเสน่ห์ยั่วยวนราวกับช่ำชองมานานได้ขนาดนี้ ผมดึงมืออิงให้จับไปที่หน้าท้องแข็งแกร่ง จากการออกกำลังกายของผมเพื่อให้ลูบเล่นไปมา ไรขนอ่อนๆที่โผล่พ้นขอบกางเกงเป็นเส้นตรงจนถึงสะดือดูเหมือนจะเป็นของเล่นที่ถูกใจนายอิงควัฒน์อยู่ไม่น้อย เพราะอิงเอาแต่ลูบไปมาอย่างสนุกสนาน จนบางครั้งผมเองที่ต้องพ่นลมหายใจแรงๆ เพราะรู้สึกปั่นป่วนซาบซ่านอย่างช่วยไม่ได้ ผมดึงกางเกงตัวเองออกอย่างง่ายดาย ส่วนกลางลำตัวแข็งชี้โด่จนปวดหนึบๆ ผมจับมืออิงให้ไปประคองมันเอาไว้ ส่งภาษากายบอกให้มันทำ ผม ผมทำไม่เป็น อิงอุ่นบอกเสียงสั่น ผมอมยิ้ม ทำไมแค่อิงพูดแค่นี้ถึงทำให้ผมหลงใหลในความซื่อใสของมันจังเลยนะ ก็ทำเหมือนที่นายทำกับตัวเองไง เด็กดี ผมกระซิบข้างหู ก่อนจะจับมืออิงอุ่นที่กำลังกอบกุมส่วนนั้นของผมอยู่ และนำพาให้ขยับขึ้นลง คุณนินเสียวไหมครับ อืม เสียว เสียวสิ เด็กบ้า ถามแบบนั้นออกมาได้ยังไง อิงทำให้ผมหายใจติดขัดโดยไม่รู้ตัว ผมปรือตามองคนที่พอใจในคำตอบ ที่ยิ้มแป้นเหมือนภูมิใจที่ตัวเองทำให้ผมเสียวได้ อะ ผมเอื้อมมือไปล้วงเข้าในกางเกงของอิงบ้าง อิงถึงกับกระดกตัวขึ้นอัตโนมัติเพราะไม่ทันได้ตั้งตัว ถอดออกสิ ผมบอกอย่างใจเย็น ทั้งๆที่ใจอยากจะฉีกบ็อกเซอร์ลายสก๊อตบางๆนี่ให้ขาดคามือซะตั้งแต่ตอนนี้เลย อื้อ มือผมยังคงซุกซนอยู่กับส่วนน่ารักของอิง จนมันเผลอครางออกมาเบาๆ เสื้อด้วย ผมว่าแล้วใช้มือกระตุกกล้ามเสื้อเสื้อกล้ามสีขาวที่มันชอบใส่นอนแล้วบอกความต้องการว่าให้มันถอด แล้วเสื้อคุณนิน ถอดให้ฉันด้วยสิ ตอนนี้อิงขึ้นมานั่งค่อมบนหน้าท้องของผม จนช่องทางรักของมันแนบชิดกับผิวบริเวณนั้น ผมอดคิดไม่ได้ว่ามันกำลังอ่อยผมอยู่ ถอดแล้วทำยังไงต่อครับ อิงค่อยๆแกะกระดุมเสื้อผมออกทีละเม็ดทีละเม็ดด้วยมืออันสั่นเทา แต่ก็ยังแอบดื้อที่จะต้องถามว่าต้องปฏิบัติการยังไง อยากทำเองเหรอ ผมยิ้มร้าย เปล่าครับ ผมทำไม่เป็นหรอก ผม อิงหลบตาก่อนจะยกตัวลงไปจากผม แล้วไปนอนซุกผ้านวมอย่างรวดเร็ว ไม่เห็นต้องเขินเลย เดี๋ยวฉันสอน ผมเปลี่ยนมาเป็นฝ่ายรุกบ้าง เมื่อคนขี้อายแทบจะมุดผ้าห่มหนี ผมดึงผ้าห่มออกก่อนจะขบเม้มไปที่ตุ่มไตสีน้ำตาลอ่อนๆ จนเจ้าของมันขนลุกชันรอบๆเต้านมแบนราบแต่มีเสน่ห์นั่น มัน มันร้อนๆเย็นๆยังไงก็ไม่รู้ครับ ถ้านายชอบ นายต้องบอกฉันนะ ครางออกมาดังๆให้ฉันรู้ ผมกลายเป็นคนแคร์คู่นอนตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ปกติความพึงพอใจจะขึ้นอยู่กับผมเพียงฝ่ายเดียวนี่นา ทำไมผมต้องถามไอ้เด็กนี่ด้วย เฮ้อ ไม่รู้ทำไมต้องรู้สึกอยากเอาใจมันขนาดนี้ คุณนินครับ แบบนั้น อิงอุ่นรีบบอก เมื่อผมรัวลิ้นที่หน้าอกขาวเนียน ชอบแบบนี้เหรอ ผมอยากทำให้ อิงอุ่นบอก ผมไม่รอช้า รีบขยับตัวให้หน้าอกอยู่เหนือบริเวณใบหน้าของคนด้านล่าง อืม อิง เก่งมากเด็กดี อิงอุ่นทำตามผม มือข้างหนึ่งขยำหน้าอกหน้าด้านซ้ายของผมแรงๆ ส่วนริมฝีปากก็จัดการกับอกข้างขวา จนผมรู้สึกฉ่ำไปด้วยน้ำลายของอิง เสียงจุ๊บปากดังลั่น ผมทนแทบจะไม่ไหว ได้แต่เบรกตัวเองด้วยการขยับลงมาดูดปากแดงฉ่ำนั่นแทน ผมยังไม่อยากให้เกมนี้จบลงเร็วๆ เจ็บ ผมเผลอทำคริสมาร์คที่ต้นคออิงไปแบบไม่รู้ตัว จนคนตัวเล็กบอกว่าเจ็บ จริงอะ อิงไม่ตอบแต่พยักหน้าหงึกๆ สงสัยจะเจ็บจริงๆ แต่เด็กนี่ดื้อกว่าที่ผมคิด มันไม่ได้พยักหน้าเพียงอย่างเดียว แต่ยังกระชากคอผมไปดูดแรงๆเหมือนที่ผมทำกับมัน จะได้เชื่อไงว่าเจ็บจริงๆ ร้ายนักนะ ผมหัวเราะเอ็นดูกับท่าทีเหมือนเด็กอยากเอาชนะของอิงอุ่น ก็มันเจ็บอะ อิงย่นจมูก มีเจ็บกว่านี้อีกนะ อดทนนะรู้ไหม พูดจบผมก็ลดตัวลงต่ำกว่าเดิม ก่อนจะยกขาอิงขึ้นพาดแขนทั้งสองข้างของผมที่ค้ำยันอยู่บนที่นอนเอาไว้ คุณนิน ผม อิงทำท่าเหมือนจะร้องไห้ คงจะกลัวเจ็บ ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวก็ชิน อย่าเกร็งนะเด็กดี ผมปลอบขวัญคนที่สีหน้ากังวลถึงความเจ็บปวดที่จะได้รับ เพราะความอยากที่เข้าครอบงำ ผมไม่แม้แต่จะหยิบเอาถุงยางมาใช้ สำหรับอิงอุ่น ผมไม่กลัวโลกอะไรทั้งนั้น เพราะมันต้องเป็นของผมคนเดียว ตั้งแต่วันนี้และตลอดไป โอ๊ย ไม่ พอแล้ว โอ๊ย เจ็บ ผมยังไม่ทันที่จะได้เข้าไปในตัวจนสุด อิงอุ่นก็ดิ้นพล่านด้วยความเจ็บปวด จนผมต้องหยุดค้างเอาไว้แค่ครึ่งเดียว อย่างนั้น ก่อนจะกดเอวเอาไว้ไม่ให้อิงขยับหนี อย่าร้องสิ อิงร้องไห้โฮเหมือนเด็กๆ <laughs> ผมเจ็บอ่ะ <laughs> ไม่ทำแล้ว ผมเริ่มสงสาร อิงคงจะเจ็บจริงๆ แต่ก็ไม่อยากหยุดเอาไว้แค่นี้ ผมก้มลงไปจุมพิตอิงเนิ่นนาน ลิ้นร้อนตวัดตอบรับผมอย่างร้อนแรง ผมอาศัยจังหวะลืมตัวของอิงฝังกายลงไปจนสุด อิงประท้วงด้วยการแอบกัดปากผม แต่ผมไม่ยอมหยุด ถือว่าแลกกัน อย่างน้อยอิงจะได้ไม่เจ็บอยู่คนเดียว ดีขึ้นไหม เมื่อผ่านไปสักพัก ผมก็ถามคนข้างล่างอย่างเป็นห่วง ครับ ไม่เจ็บแล้ว อาจจะเพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก อิงจึงสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว ฉันขยับนะ ผมบอกเชิงขออนุญาต ผมเริ่มจากจังหวะช้าๆก่อน อิงจิกนิ้วลงที่แผ่นหลังของผมจนรู้สึกแสบขึ้นมานิดๆ คุณนิน ผมเสียว อิงใช้มือข้างหนึ่งจับที่ส่วนกลางลำตัวของตัวเอง และขยับมือตามจังหวะกระแทกของผม อืม เก่งมาก ผมชมคนที่เรียนรู้ได้เร็ว และดูเหมือนว่าพร้อมที่จะมีความสุขไปพร้อมกันแล้ว ผมจะแตกแล้ว ผมเร่งจังหวะตามมือของอิง คนเก่ง เด็กดีของฉัน ผมก้มลงจูบหน้าผากให้รางวัลคนที่ทำให้ผมได้ปลดปล่อยความสุขออกมาอย่างเต็มที่ อิงเองก็พ่นน้ำรักออกมาเต็มหน้าท้องเช่นกัน ก่อนที่จะนอนหอบแฮกๆอย่างหมดแรง ผมถอนตัวออกมาจากอิง ทำให้น้ำสีขาวขุ่นเปอะเลอะเต็มไปหมด จนต้องหยิบกระดาษทิชชู่มาทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วผมก็เช็ดให้อิงด้วย ทั้งบริเวณช่องทางหลังที่เปื้อนในส่วนของผม และหน้าท้องแบนราบที่อิงอุ่นทำตัวเอง ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี ดีจนผมอยากจะทำมันซ้ำๆอีกหลายๆรอบในคืนแห่งความสุขนี้ ไว้คราวหน้าผมจะทำให้นะครับ อิงบอกก่อนจะหันหลังหนีให้ผม เด็กน้อยเอ้ย นายขี้อ่อยกว่าที่ฉันคิดนะ ผมปล่อยให้อิงได้นอนพักเพราะนี่ก็เกือบจะตีสี่แล้ว ผมไม่อยากให้มือใหม่อย่างอิงหักโหมมาก ไว้ให้อิงคุ้นเคยและรับมือไหวก่อน ผมจะทำทั้งคืนเลย จะไปไหนอะ ผมถามเสียงงัวเงียเมื่อเห็นว่าอิงกำลังจะลุกจากที่นอนตั้งแต่เช้าตรู่ ถ้าจำไม่ผิด วันนี้เรามีเรียนตอนบ่ายนี่นา ไปซื้อข้าวต้มไงครับ อะ อิงบอกก่อนจะเผลอร้องออกมาเบาๆเมื่อขยับตัว ยังเจ็บอยู่หรอ นิดหน่อยครับ อย่าเพิ่งลุกเลย ฉันยังไม่หิวหรอก อีกอย่าง วันเนี้ยเรามีเรียนตอนบ่าย นอนต่ออีกนิดเถอะ อิงไม่ดื้อเหมือนทุกครั้ง ล้มตัวลงนอนอย่างว่าง่าย ผมแอบยิ้มพอใจ สงสัยจะเพลียหนักแฮะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอโทษจริงๆจากใจจริงเลยที่หายไปนาน แต่เราจะบอกว่าเราอะอัดเสียงไว้หลายตอนมากๆ แล้วแบบไม่โปรแกรมมันเป็นอะไรไม่รู้อะค่ะ เสียงทุกไฟล์มันหายไปหมดเลย เหมือนกับว่า อาจจะเป็นเพราะเครื่องความจำเครื่องหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ก็คือเราต้องทยอยอัดใหม่ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้คงจะไม่ได้อัดค้างไว้อีกแล้ว เข็ดแล้วนะคะ คงจะอัดทีละตอนแล้วก็ลงทีละตอนอย่างนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ช่วงนี้เจอปัญหานิดหน่อย ขอกำลังใจด้วยนะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ เจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ